โรงเรียนบ้านเชียงประชาเชียงเชิด ตั้งอยู่เลขที่ สองแปดห้า หมู่ เก้า ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทธิพงษ์เพชรนาดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอุดมศักดิ์บุตรอิน จำนวนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย หนึ่งร้อยสี่ คน ระดับชั้นประถมศึกษา สามร้อยสี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบ คน โรงเรียนบ้านเชียงประชาเชียงเชิด มีการจัดการเรียนการสอนสองรูปแบบคือ หนึ่ง ห้องเรียนปกติ ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program ซึ่งปัจจุบันได้จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเชียงประชาเชียงเชิด ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีทัศน์นี้ ขอบคุณค่ะ